ครับก็สวัสดีชาว Arena Breakout ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม JAMesX แล้ววันนี้เราจะไปฟาร์ม map ไล่ แปดสิบ เค กันนะทุกคน โดยที่ผมเนี่ยจะใช้เซตบัตรที่เกมแจกมาให้นะทุกคน
Wow.
และคนที่เราจะกดไปด้วยกันในเกมนี้ก็คือลุง GODCAT นะครับ หรือว่าลุงชิบะนั่นเอง ฝากไปกดติดตามลุงให้ผมด้วย ก่อนที่จะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ๋อผมใส่เซตห้าไงมันเลยดักเลยเอออาจจะเป็นไปได้ครับเออไม่น่าใส่เซตห้าเลยน่าจะเล่นเซตบัตร
บางทีก็มาดักเอาแบบว่าได้ยิง GODCAT เว้ยยิง JAMesX เว้ยอะไรประมาณเนี้ยลุง
ใช่หรอ
เฮ้ย หินเทพมีลุง
เฮ้ย มาเลยมาเลยนี่ไงถังน้ำมันเป็นไงล่ะเรียบร้อย
บอทนี่ว่าเอ้ยทำไมมันวิ่งอย่างนั้นนะ <laughs> เกม
มา มาอะไรก่อน ไม่ไหวแล้วจ้า ได้ถังน้ำมันจ้า
ของแดงของแดง
ขอแค่ยิงคนก่อนทุกคน ไม่แล้วผมคนดูเยอะด้วยเมื่อกี้ไอตอนที่ ไอจังหวะที่เราแบบรอดสองเกมนั้นน่ะ
ใช่ครับ
สงสัยจะแห่กันมาละ
ผมจะปิดจอแล้วลุง
มีสามคนมาดักลุงโอ้โห
เฮ้ยโกดังเราลุง
ไม่เป็นไรครับเอาเล่นเซตบัตรไปก่อนเดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ผ่านก่อน ตรงมันปีนมาแล้ววะใช่ป่ะตาเจม
ใช่เหรอลุง ผมไม่ได้ยินนะ วิ่งมาแล้วอยู่ข้างล่างลุง
อืม อยู่ข้างล่าง เข้าไปข้างในประตูแล้ว เดี๋ยวผมทำเสียงข้างบนนะแกดักยิงบันไดได้เลย
อ่าอ่า ได้ครับ
ผมเห็นแล้วตาเจมมีสองคนมันอยู่ฝั่ง ไอ้ตรงนั้นด้วย
หินเทพอ่ะลุง หินเทพริมนู่นอ่ะ
โยนระเบิดมา อ่ามันมีตรงใกล้ๆเราเลยไม่ใช่ตรงหินมันเป็นไอ้ตรงจุดเกิดอ่ะ มันเกิดกามันเกิดตรงฝั่งไอ้หินนั่นแหละหินหินแพ้ แต่ว่าเขาวิ่งมาแล้ว
ไอตัวใกล้นี่เปิดของหรือลุงเปิดอะ
แกอยู่ไหนวะ ผมเปิด
ไอตัวใกล้นี่ผมผมล็อกไอตัวใกล้ผมอยู่ใต้ลุงครับ ลุงอย่าเป็นไรไปนะ
โอเค
ต้องได้ยิงสักตัวหนึ่ง
ไม่ผมอยู่ข้างบนผมไม่เป็นไร แกระวังเขาเช็คนะ ถ้าแกโดนยิงสวนแกวิ่งขึ้นมาหาผมได้เดี๋ยวช่วย
ได้ได้ได้ครับเล่นข้างบนก็ได้ครับ ผมมีสโคปไกล
ปูสโมกได้ป่ะแต่เจม ผมนอนดักก่อน มันอยู่ข้างล่างนะ
มันจะเข้ามาแล้วลุง
โอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย มันปีหนึ่ง
ปีนเหรอครับ
โหผมยิงมันไม่ตาย มันกระโดดลงไปกระโดดหนีตาเจม
โดนนอกยิงลุง
มันตายเหรอ
สุสานสุสาน มันโดนสุสานซัด
ตายเหรอ
ใช่ลุงสุสานมี เฮดโฟนะลุงไม่เฮดโฟก็ เอ อาร์ ห้าเจ็ด
เฮ้ยมันหนีไปไหนแล้ววะ
สุสานสองตัวชิดแล้วลุง
โอ้ยตัวนี้หนีไปเลยตาเจมมันโดนยิงแล้วมันหนีไปเลย
มันตายลุง
เอามาตายเลยเหรอโอเคโอเค
ใช่มันโดนโดนสุสานยิงตายสุสานกำลังมาสองตัวครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอดัก
สาม
สามเลยเหรอ เดี๋ยวผมไปช่วยแกผมจะนั่งดักอีกฝั่งหนึ่ง
ผมล็อกอยู่ลุง
รอดักเฮ้ย
ขอแค่โผล่
มี วี เอส อยู่ตรงนี้
ตาย อยู่ในห้องเหรอลุง
<laughs> เจม ใช่อยู่ในห้องตรงศพผมอย่ามานะมันดักมันเป็น วี เอส ด้วย มันเป็น วี เอส มันเป็น วี เอส ถ้าไม่มีระเบิดเนี่ยอยู่ขวามือเลยเจอเลย สวย โหเอ้ยไม่งั้นผมได้ผมจบคอนเทนต์แล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่ไอ้นี่คือตัวไหนอะคนละตัวใช่ไหม
ตัวตัวแรกตัวแรกที่วิ่งเข้ามาชิดนะครับ น่าจะใช่
เจอเลยเนี่ยรอเลยเนี่ยมุมเนี้ย โอ้ตาเจมส์ใส่ใจตาเจมส์ โดน น่าจะหมดอีกนิดนึง มันเกาะห้าปะแกยิงไม่เข้าปั๊มยาก่อนก็ได้นะ
ก็หกครับ
ไม่มียาเขียวเหรอ
ก็หกเหมือนทีเจ็ดเลยลุง
มันมันหมวกธรรมดาไอ้หมวกหมวกทีเจ็ดแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อกี้เข้าหน้าจบเลยนะเนี่ยปืนไม่ดีปืนเนี้ย
ผมเล็งอยู่มันไม่เข้าอ่ะ
ปืนมันกระจายไอ้ปืนเนี้ยผมเคยเล่นละปืนมันกระจายมันไม่ค่อยเข้าเป้าอ่ะ
ใช่ลุง
เออระวังปัญหามุมนี้จริงนะ น่ามันวิ่งไปนู่นอ่ะ
โอ้ผมจะไปยังไงอะลุงเล่นอะไรไม่ได้เลย
มีอยู่โอ้โหอีกเยอะเวลาเยอะเล่นเลย เอาไฮไลท์ดีกว่า เนี่ยมันโยนระเบิดมาคนละตี้ด้วยทั้งนั้นอ่ะมาคนละตี้ด้วยนะ
นี่ไง
ปกติมันจะไปโยนระเบิดใส่ตรงนั้นทำไมใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยระเบิดมา เออแกแกแก ดักรอกัน เฮ้ยมันแม่นนะเนี่ยตาเจมระวังนะ
ตายตายตาย
สวยตายป่ะ
ตายลุง
เฮ้ยมันหมวกห้าทีเจ็ดนั่นน่ะ
หมวกหกหมวกหก
หมวกหกเหรอ
ใช่หมวกเหลืองลุง
เฮ้ยถ้าตายเลยแกไปเก็บเซตไหมอะแล้วเอามาเล่นข้างในอะ อ้อมอ้อมอ้อมไปฝั่งประตูหลังอะ
พลังมี
เออ เอาเหรอ ไม่ไม่ข้างหลังบอดมันยิงบอดยิงกันเองไม่ใช่เหรอ
มันผมเหมือนมันมีเสียงปืนลุง
ไอ้ตรงฝั่งเนี้ย ใช่เนี่ยบอดมันยิงกันเองตรงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ละ
นี่บ้านเนี่ยลุง
<laughs> เอาแล้วว่ะแต่เจม
<laughs>
เฮ้ยแต่มันมันกำแพงนั้นมันรอดไม่ใช่เหรอ บ้านหลังบ้านไม่น่าเห็นนะ
นอนนะ
แต่ว่าถ้าถ้าไม่มีคนอ่ะผมหมายถึงว่าถ้าไม่มีคนมันเก็บได้แต่ว่าถ้ามีก็ยากเพราะว่าบ้านนั้นมันส่องไม่เห็นนี่ไอ้กำแพงนั้นอ่ะ เฮ้ยแต่เจมจะไปเอาเหรอโอเคครับ
เอาครับ
เช็คด้วยเช็คดูก่อนว่าบ้านส่องเห็นไหมเฮ้ยเห็นว่ะแต่เจม นอนหมอบนอนหมอบ
ใช่แล้วทำไงอะลุง
หมอบหลังเนิน เฮ้ยผมว่าแกนี่ดีกว่าแกเอาของไปดึงของดีกว่าแกทิ้งเกาะกะหลีกแล้วไปดึงของเข้ามาดีกว่า เพราะว่าเกาะแกยังไงมันก็เกาะสี่เองเขาเกาะหกไม่ใช่หรอ ทิ้งหมวกกับเกาะเลยเออเนี่ย แต่เจม เอาเกาะหลีกหมวกหูฟัง กระเป๋าดึงไป
เฮ้ย
ดักเกาะมันใช่ไหมแกเลยไม่ตาย
ใช่ครับ
เออ
หลีกก็ทันลุง
ผมว่าแล้ว เฮ้ยมันมาละมันมันมันปั๊มยาเมื่อกี้มันปั๊มยา มันย่อมาแต่เจ๊มันย่อมาข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เล็งเลยเล็งรอเลย มันย่อมันย่อเมื่อกี้มันมีเสียง ใช่ป่ะเมื่อกี้มันเหยียบเหล็กป่ะปังแป้ง
ใช่ครับ เหยียบเหล็ก
เฮ้ยมันย่อข้างบนหัว เนี่ย ข้างบนหัวเหรอแต่เจม
มันมีเสียงปั๊มยาด้วยลุงเมื่อกี้
ใช่มันมีมันมีมันย่อข้างบนหัวคนนึงแล้วก็หน้าประตูคนนึงใช่ไหม มันเก็บศพแน่เลย เพราะว่าเสียงมันอยู่ข้างนอกนะตอนแรกอะเสียงปั๊มยา มันเหยียบเหล็กน่าจะเป็นตรงนั้นพอดีครับตรงที่แต่เจมเขายิงไอ้ไอ้คนที่ยิงผมผมว่าน่าจะบะตรงนั้นแหละนะสองคนผมว่าสองคนว่ะแต่เจม มันปั๊มยาคนหนึ่งแล้วมันก็เก็บศพคนหนึ่งอะ ไม่มีระเบิดใช่ปะในหลีกอะ
ไม่มีครับมีแก๊สอันเดียวเองลุง
เฮ้ยแก๊สโยนได้นะเข้าไปในห้องอะถ้าโยนได้อะ
มันมันเหมือนมันอยู่บนรถมากกว่าครับ
แต่ว่าไม่มีไม่น่ามีมุมโยนอะเฮ้ย ตายปะไม่ตาย
ไม่ตายครับ
มันหนี มันดักขวาว่ะเอาแก๊สโยนไปไล่เลย เนี่ยเลเซอร์มารอเลย มันโดนบ้านยิงแน่นอนอย่างเงี้ย
หรือบ้านเพื่อนมัน
เฮ้ยมันจะไม่โดน เออ สู้ๆแต่เจม
ผมอยากเอาเลยลุง แต่ผมกลัวบ้านว่ะ
แต่มันจะบ้านเสียงบ้านยิงนะแต่ก็แล้วแต่แล้วกัน
บ้านก็น่าจะเพื่อนมันนะครับ
ก็นั่นแหละผมก็เลยถึงบอกว่าแกจะเสี่ยงโดนบ้านยิง
เป็นสไนด้วยประเด็นอะ บอท
มันตี้เดียวกันอย่างนั้นมันตี้สี่ละมันคือตี้ที่เกิด ไปสุสานนี่ไง มามาใช่ ดักดักแกเป็นฝ่ายดักดีกว่ามันสองตัว เฮ้ยมันโดนบอท elite ยิง รอเลยมันยังไงมันก็เจ็บมันโดนพิษแน่นอนเชื่อผม เนี่ยมันโดนพิษแล้วมันโดนพิษแล้ว มันโดนบอท elite บอทบอท elite ยิง สวยนี่สวย ไม่น่าเอาอะนะแต่ว่าเสี่ยงโดนบอท elite
โอ้เยอะจังอ่ะ
บอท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 ข้างนอกบอท บอท elite มันโถมันเกิดมันไม่ติดหอไง โดนปะ
ไม่โดนลุง โอ้ อาร์ พี เค มาจากฝั่งนู้นอีก โอ้โหเยอะจังอ่ะ
แต่เจมันสองนะข้างนอกอะ ผมว่าแกตั้งตั้งรับดีกว่ายังไงตัวนี้ก็ต้องวิ่งเข้ามาหาแกว่ะ
ข้างนอกมา อาร์ พี เค ลุง มาอีกตี้หนึ่งตี้ฝั่งนู้น
รอดักเนี่ย เออเอ้ายังรีพีคเสร็จแต่เจม คุณตี้เด็กคุณตี้แน่นอน รอดักเลยเนี่ยหน้าประตูมันเปิดมา เฮ้ยมันย่อมา เฮ้ยมันจะวิ่งหนีมันวิ่งหนี เนี่ยมันวิ่งหนีแต่เจมเสียงมันวิ่ง อ้าวไม่ใช่ว่ะ <laughs> มัวแล้วทีนี้ มันไปในห้องที่มันล็อกผมอะ ไฮไลท์นะเนี่ย ไฮไลท์ยิง กระสุนแกเช็คด้วยนะกระสุนแก
เหลือครึ่งหนึ่ง
ผมไม่รู้ว่า แกได้ reload เปล่าอ่ะเออ แต่เจมันหอบข้างๆแกเลยนะ
ใช่ครับ
ระวังมันสวนประตูมานะ
มันปั๊มยา
เนี่ย มันหอบอ่ะมันเหมือนมัน เหมือนมันโดนพิษหรือมันโดนแขนหักอ่ะมันเสียน้ำอ่ะ ผมว่าแขนมันหักเว้ยตอนที่แกยิงอ่ะมันปั๊มไม่ทันหรอก เฮ้ยแค่น็อกว่ะ ตายตัวนี้มีชุบแต่เจมเดี๋ยวตัวนอกละตีนี้หมดละตัวนี้มันชุบตัวเอง
เอื้อ
โอ้เอาแต่เจมไม่ลง
เอื้อ เอื้อ
ใหญ่เต็มเลย
เอื้อช่วยจะเมกด้วยลุง
แต่เจมมีเวลาเยอะ ไม่ผมว่านะแกรอออกตอนท้ายก็ได้ ผมว่าแกไปเช็คไอ้ศพแรกก่อนดีกว่าศพเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ศพในห้องนั้นดิ เสี่ยงนะ ไม่มีสโมกอย่าเลย ไอ้หนึ่งสูบมันยังไม่ตายเนี่ยไปเออไปห้องนั้นที่แกยิงไอ้ตัวล่าสุดอ่ะ
อ้าวบอท
อันนี้บอทนี่บอท เนี่ยบอกว่าแกเข้าไปในห้องเนี้ยระวังนะเผื่อมีนอนเนียนอยู่ เพราะว่าแกยิงไปสองสามศพเลยตรงเนี้ย ปิดประตูด้วย เนี่ยกระเป๋าใหญ่เบิ่มเลย
โอ้
ไปดูก่อนไอตัวล่าสุดแกยิงอ่ะมันปืนอะไรเผื่อมันเป็น พี เก้าสิบ หรือมันเป็นอะไรไงจะได้รู้เนี่ยตัวเนี้ย
วี เอส เพื่อนมันกับยูซัสลุง
อะยูซัสเหรอถึงว่าเขาหนีเราใช่ปะ
ใช่
จะได้ออกหรือเปล่าวะมันยังมีอีกนะเนี่ย
ถึงแล้วนะ ใช่ มันยังมีอีกอะเด็กประเด็นอะ
คือไอตัวไอตัวสุดท้ายที่แกยิงอ่ะต้องไปวัดใจว่ามันเป็น อาร์ พี เค กับ พี เก้าสิบ ไหมอ่ะ
ตัวข้างไอ้ข้างนอกอะเหรอลุง
แต่ผมว่ามันยังมีอีกอ่ะ เพราะว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มันอยู่อ่ะเออใช่ไหม
ใช่
จะเก็บยังไงอ่ะมี smoke ป่ะล่ะ
ไม่มีเลยครับ
มันมีวิธีหนึ่งอ่ะตาเจมแกหา smoke ในศพพวกเนี้ยแล้วแกไปโยนแล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาข้างในอ่ะ
ตัวนี้ โหผมกลัวว่ะ
เนี่ยตัวนี้มี smoke ป่ะ
หลีกดำด้วยลุง
เออ ไอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ นี่แหละตาเจมมันไปไหนวะ นี่ไงตัว เอ็ม ดี อาร์
เอ็ม ดี อาร์ ตัวแรกครับ
แกแกดึงของไปไปจัดข้างในดิแกอย่ามาค้นตรงนี้ดิเดี๋ยวมันมีคนยิง ไฮไลท์จะมาหรือจะตาย
ผมว่าผมไม่น่ารอดนะลุง
เออมันมีอีกอ่ะมันมีเฮ้ย
นี่ไง
พี เก้าสิบ ตาเจม เตรียมทิ้งกระเป๋าเลยตาเจมมันมาละตาเจมมันมาละ ทิ้งกระเป๋าเลยรอดักรอดักไฟฉายไฟฉายมีไฟฉาย รอดักเร็วแกปวดแกไม่กี่หรอ เฮ้ยมันยิงไอตัวนั้นแน่เลยตาเจม
ตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์
ใช่ หรือไม่มันก็ยิงตัวที่จะออกอ่ะ แล้วมันเก็บของอยู่แกย่องไปยิงได้นะเนี่ย ผมว่ามันเก็บของอยู่เอ้ยแล้วแต่ดีกว่าวะ
ผมสตันเช็คก่อน
เฮ้ย เปิดจุดเปิดจุดเลยเหรอ มันอยู่ซ้ายตะเกมมันอยู่กำแพงซ้าย เสียงปืนอ่ะมันอยู่ซ้ายตรงหินภูเขาตรงนั้นอ่ะ อืมใช่ใช่มันยิงจากตรงนั้นแต่ไม่รู้มันไปตรงไหนนะ
ตรงนี้เหรอลุง มันมันมันไม่ใช่ว่ามันโดนไอตัว
แต่ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปเก็บศพ
ปืนเคาะยิงเหรอลุง
เออไม่รู้อ่ะ แต่ พี เก้าสิบ จะแพ้ เอ็ม หนึ่งศูนย์ หรอวะ มันได้ยิงก่อนนะ เอาไงวะตาเจเปิดจุดไปแล้วครับก็ต้องเล่นเลยอ่ะตาเจม แล้วแต่แกเลย พี เก้าสิบ เองเราก่อหกอย่าไปหยอง
โอ้โห อาร์ พี เค
โอ้นี่ไง พี เค เจอละแสดงว่า พี เก้าสิบ มันยิงใครแค่นั้นแหละถ้ามันยิงตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์ ก็หมด เหลือแค่สองตัวแล้ว พี เก้าสิบ กับ เอ็ม หนึ่งศูนย์
น่าจะเหลือหนึ่งหนึ่งศูนย์ว่าลุงผมว่า
เนี่ยผมว่าพี
เนี่ย
เก้าสิบ ชนะผมไม่คิดว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์ ชนะเว้ย แกกอหกบวกหกปะล่ะวัดเลยก็ได้นะ
แล้วมัน วัดเลยผมวัดเลยนะ
จะได้เก็บของแล้วออกอืมเช็คเช็คให้เจออ่ะ มันนอนมันนอนดักแน่ๆ เชื่อผมดิ หรือไม่แกก็ออกเลยแกเก็บของเท่าที่ได้แล้วออกดีกว่าจะได้ไฮไลท์ วัดเลย แล้วแต่แก สิบสามนาที
ไม่เห็น
มียาแดงปะล่ะถ้าไม่มียาแดงอย่าหาดีกว่าถ้าไม่มียาแดงอย่าเสี่ยง
ไม่มีแล้วลุง แต่ก็อยากได้ศพตรงนี้อยู่นะลุง
ก็เนี่ยก็ดึงไปดิเนี่ยดึงข้างๆเงี้ยเออแต่อย่าให้มันเห็นนะเนี่ยดึงทางซ้ายอะได้อยู่
ตัว อาร์ พี เค อีก
โอ้สตันปะเนี่ยอยู่ในมือเลยเฮ้ยแต่เจมันโล่งไป
เอ็ม เค ลุง เอ็ม เค
ดึง เอ็ม เค แล้วไปจัดข้างในเถอะ มันเสี่ยงแต่เจม
เอ็ม เค แต่งไม่ดี
แกไม่จัด แต่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาก็ได้นั่นน่ะผมว่า เอ อาร์ แกแพงกว่ากับ วี เอส อะ เอานะถ้าสำหรับผมตอนเนี้ย จัดของเท่าที่ได้และออกวิ่งทางซ้ายไม่ต้องปะทะไก่ตัวนี้ดีกว่า
ได้ครับ
แต่จริงๆอะถ้าเกิดมีสตันเยอะกว่านี้ผมว่าเคลียร์มันเลยอะ มันจะมันจะมันจะรวยกว่าไงแต่ว่าก็ไม่รู้เราจะออกไปได้หรือเปล่าไงไม่รู้มันมีอีกปะ แล้วแต่แกแกลองถามคนดูในแชทดิ
ไม่รู้เลยผมเมมผมไม่ได้อ่านแชทเลยปกติผมจะอ่านเยอะนะ
มันคือตัวสุดท้ายแล้วครับ พี เก้าสิบ ไอตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์ บอกว่าตายผมไม่คิดว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์ ชนะเพราะว่า พี เก้าสิบ มันยิงก่อนเว้ย เฮ้ย
อีกสักศพไหมอ่ะ
อีกสักศพก็ต้องไปดึงพวกลีก เอ็ม เค ดึงพวก อาร์ พี เค แล้วก็เอามาดึงกระสุนนะ กับของแต่งอ่ะผมว่าได้นะ แต่ก็ต้อง แกต้องทิ้งปืนแล้วไปดึงมาดึงลีกดึงอะไรมา นั่งจัด ไม่งั้นก็พอใจแค่นี้ก็ออก ถ้าไม่อยากเสี่ยงไฮไลท์ยิงไป เออเนี่ยตรงเนี้ย
ผมกลัวว่ะ
ก็ดึงซ้ายดึงแล้วหลบซ้ายไง มันไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
คือก็คือ เจอละหลังหลังรถ ใช่ปะ ไม่รู้นะไม่รู้
ใช่ใช่ลุง
เฮ้ยหลังรถหลังรถ มันเห็นละมันเห็นละ โอเค ตายปะ
ตายตายตาย
โอ้โหช่วยชีวิตโอ้โหมันยิงหัวแกนะเมื่อกี้
เกาะด้วยลุง
แตกเลยเหรอ
แตก
ไม่เห็นไหมมันเอา เอ็ม หนึ่งศูนย์ ยิงแกใช่ไหมนะสุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับ เอยเอเอ็นมะลุง
เออผมบอกแล้ว เอ เอ็น เหรอเออ เอ็น ว่ะเอ้ย
ใช่ปะ
เอ๊ะ
เอเอ็นเก็บเสียง
แกเอางี้แกต้องเช็คแล้วว่ามันเป็น พี เก้าสิบ กับ เอ็ม หนึ่งศูนย์ ไหม ศพอะแถวนั้นอะ ไม่หรอกถ้ามันเป็นตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์ มันต้องยิงไอ้ตัวนี้ไปแล้วดิถูกป่ะ
ใช่ครับ
แกผ่าก่อนไหมเจม
ไม่มีครับ
วัดเลยเหรอ เออไม่มีก็ หมดแล้วหมดแล้วถ้าถ้ายังมีอีกก็ไม่ใช่แล้ว
พีเก้าศูนย์เอ
ถ้ามีอีกก็ยอมไป
เอ็น มันเก็บ เอ เอ็น ไอ้หมอนี้ไป
เอ็นแต่งเต็มเหรอ
ใช่ครับ เก็บ เอเอ็นผมอะทิ้ง
ถอดแม็กถอดแม็กเก็บแถวเดียวจบเออถอดแม็กเก็บแถวเดียวจบเลยไป
วี เอส
จัดของเลยไม่งั้นไม่มีเวลาเจ็ดนาที อืมผมบอกแล้วว่า
โอ้นี่ก็ อาร์ พี เค
แกดึงของไปจัดดิดข้างในเถอะ โล่งไป วัดเลยเหรอ
วัดเลยลุง
อ่ะผมดูเวลาให้ก็พอแกจัดไปเลยเก้านาที จัดดีๆจัดเอาแต่กระสุนกับของแต่งก็ได้นะผมว่า ถ้าไม่มียาฟ้า
โอ้
ไฮไลท์นะเนี่ยถ้ารอดอ่ะ ทั้งยิงทั้งศพ
เปล่าเก้า
กระเป๋าเก่าก็ดีใส่โอแบ็กได้ เอ้ยใส่รัดได้
อ่าปวดเยี่ยวก็ปวดลุงผมปวดเยี่ยวลุง
เนี่ยแกมีกระเป๋ารัดสองอันเลยเอ้ยโอแบ็กสองอันเลยแกใส่ได้แล้ว
ผมพอแล้วผมเก็บแค่นี้แหละ
แกทิ้งวีเอสเลยเหรอ
ทิ้งเลยครับ เก็บไอ เอ เอ็น มาครับเพราะผมไม่มีกระสุนเล่นแล้วด้วยครับ
อืม เอ อาร์ ก็หมดเหรอ
หมดแล้วครับ
โอเค
แต่เก็บ Mac วี เอส มาอยู่ลุง
ไม่แล้ว เอ็ม พี อาร์ ข้างนอกกระสุน เอ วัน แกแงะยังอะ เอ็ม พี อาร์ ตัวใกล้ๆอะ
เอ่อมันเป็นแปดห้าห้าครึ่งแม็กครับ
โอ้โหแสดงว่าไม่ใช่เซตตัดเออ
ผมแงะหมดแล้วลุง
มันมีสโคปสามเอ็กโคโลนะแกไม่ดึงมาหรอแพงอยู่นะ
โอ้ยถือ พี เก้าสิบ ถือทำไม พี เก้าสิบ นะไม่ถือ อ๋อเก็บ เอ เอ็น เหรอ
พีเก้าศูนย์สามหมื่นห้า
แป๊บนึง
พีเก้าศูนย์สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะ
ไป เกือบล้านนะลุง ทางออกออกใกล้ครับ เจ็ดร้อยเมตร
ไม่ได้เลยผมตัดกี่ตัว เอ็ม สิบสี่ พี เก้าศูนย์ เจอคนไทย
เย้ออกมาแล้วทุกคน